ต้องให้เกิดเรื่องราวแบบนี้อีกสักกี่ครั้งกัน เราถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วมาช่วยแชร์วิธีการสร้างสังคมใหม่กันนะครับ และคดีในวันนี้เป็นคดีที่สุดแสนจะสลดจากแดนภารตะ เมื่อวันหนึ่งนักเทนนิสสาวระดับนานาชาติชาวอินเดียวัย 25 ปี ต้องมาเสียชีวิตจากการถูกยิง แต่เรื่องราวที่ช็อกยิ่งกว่านั้น คนร้ายคือคุณพ่อของเธอเอง เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่คุณพ่อคนนี้ต้องทำไป มันคืออะไรกันแน่ เรามาเปิดแฟ้มคดีนี้ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม On Crime บันทึกอาชญาตอน พ่อทรพี ดับสลดสาวเทนนิส Radhika Yadav คำเตือน คดีนี้ค่อนข้างไม่สิ ไม่ค่อนข้าง แต่มันเป็นคดีที่สุดแสนจะสลดที่เต็มไปด้วยการเล่นต่อความรู้สึกทางจิตใจ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่พร้อมนะครับ อยากให้อย่าเพิ่งฟังแล้วกัน แต่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็อยากให้วนกลับมาฟังอีกสักครั้งหนึ่ง อยากให้ลองฟังจริงๆ กับคดีที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะต้องเปลี่ยนแปลงสังคมจริงๆ แล้วก็มาช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ ช่วยกันวิเคราะห์หน่อย เสนอความคิดเห็นกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้ว่ามันมีต้นตอสาเหตุจากเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆจริงๆ คืออะไรกันแน่ แล้วเราจะแก้ไขมันยังไง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ คอมเมนต์สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ และถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Monday Mystery Club อย่าลืมกดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ผมขอเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ อยู่ที่แดนภารตะ หรือจะเรียกกันตามที่เรารู้จักว่าประเทศอินเดีย บ่ายของวันพฤหัสที่ 10 กรกฎาคมปี 2025 ไม่นานมานี้เอง เดือนนี้ด้วย ถ้าเป็นเดือนที่อัดนะ ก็คือไม่กี่วันก่อน บ้านหลังหนึ่งในเมืองคุรุคาม มีเสียงที่ต้องทำให้ทุกคนในละแวกนั้นต้องตกใจ ใช่ครับ มันคือเสียงปืน มันไม่ใช่จากการซ้อมยิงหรืออะไรนะครับ แต่มันเป็นการตั้งใจที่จะลั่นไกเพื่อสังหารตัดชีวิตของใครบางคน เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องชุลมุนของทางโรงพยาบาลทันที ทางโรงพยาบาลที่ทราบเรื่องก็ได้รีบส่งทีมนะครับ เข้ามาช่วยเหลือที่บ้านหลังนี้โดยด่วน แต่ท้ายที่สุดทีมแพทย์ก็ไม่สามารถที่จะรั้งลมหายใจของเธอเอาไว้ได้ Radhika Yadav สาววัย 25 ปี เสียชีวิต เรื่องนี้กลายเป็นคดีฆาตกรรมไปแล้ว ทางโรงพยาบาลจึงได้โทรแจ้งทางตำรวจครับ รายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้น และทางตำรวจครับก็ส่งทีมเข้ามายังที่โรงพยาบาลทันที พยานเพียงหนึ่งเดียวที่ตามมาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ คือลุงของราฮิกา จากการสอบปากคำคุณลุงเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในบ้านชั้นล่าง แล้วอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น จึงรีบวิ่งขึ้นมาดูว่าต้นตอของเสียงมันคืออะไรอยู่ที่ห้องครัว ภาพที่เห็นมันเป็นภาพที่แย่เลวร้ายมาก แทนที่มันจะเป็นภาพของราฮิกาที่กำลังทำอาหารให้กับครอบครัวอยู่ในห้องครัวตามปกติ มันกลับกลายเป็นภาพของหลานของเขาที่นอนจมกองน้ำแดงที่ไหลนองเต็มพื้น เหตุการณ์ตรงหน้ามันบีบบังคับที่ทำให้เขาไม่สามารถจะเสียใจได้แม้แต่วินาทีเดียว สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือรีบโทรแจ้งรถพยาบาลให้เร็วที่สุดให้มาช่วยหลานของเขา ให้พ้นจากขีดอันตราย แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ คนร้ายที่เป็นคนลงมือทำเรื่องดังกล่าว กับหลานของเขา คือพ่อแท้ๆของราฮิกาเอง เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัว radhika yadav สั้นๆกันก่อน radhika yadav ครับเป็นหญิงสาวชาวอินเดียวัย 25 ปี ที่เกิดมาในครอบครัวยาดาฟ เป็นครอบครัวใหญ่ที่แน่ๆในบ้านเนี่ยก็มีพ่อแม่ลูกชายลูกสาว ราฮิกาเป็นเด็กเก่งคนหนึ่งที่เติบโตมา โดยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดี เริ่มเล่นเทนนิสมาตั้งแต่ 7 ขวบ และในที่สุดเธอกลายไปเป็นนักเทนนิสจริงๆ ก็ต้องบอกว่าเธอเก่งมากนะครับ ที่มีชื่อเสียงในวงการไปแข่งขันหลายรายการ ตั้งแต่แบบระดับประเทศระดับชาติเนาะไปจนถึงระดับนานาชาติเลย ก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นตัวท็อปอยู่นะครับ ด้วยดีกรีแบบระดับ 35 ของประเภทเดี่ยวหญิงในสมาคมเทนนิสอินเดีย จนกระทั่งปี 2023 ราฮิกาเธอได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ ซึ่งไหล่เนี่ยครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการเล่นกีฬาชนิดนี้เลย มันก็ทำให้เธอเนี่ยต้องล้มเลิกความฝันที่จะไปต่อในระดับสูงสุดของฐานะนักกีฬาคนหนึ่ง แต่ใช่ว่าเธอจะล้มและล้มจมไปเลย แต่เธอเก่งมากครับที่สามารถลุกเดินขึ้นต่อได้ในเส้นทางความฝันใหม่ กับการเป็นโค้ชอินฟลูเอนเซอร์และเป็นเจ้าของสถาบันสอนเทนนิส ด้วยความขยันความเก่ง ความน่ารักรวมๆกันทุกๆอย่างแล้วนี่นะครับมันทำให้เธอกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการนี้เลย เธอผันตัวมาเป็นโค้ชสอนเทนนิสให้กับลูกค้าที่มีชื่อเสียงหลายต่อหลายคน เปิดสถาบันสอนเองเลย แถมตัวราฮิกาเองนะครับก็ยังมีการปั้นโซเชียลมีเดียปั้น personal branding ของตัวเองผ่านทางโซเชียลมีเดียมีคน follow ไม่น้อยด้วยนะฮะเป็นอินฟลูท่านหนึ่ง รวมๆแล้วเนี่ยเธอได้รายได้แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวเธอได้หมดเลย ฟังแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจแทนครอบครัวนะครับ วนกลับมาที่รูปคดีต่อ ฟังมาแบบนี้แล้วทุกคนอาจจะงงนะครับว่าอ้าวแล้วราฮิกาคือเจ๋งมากเก่งมากยอดมาก ขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมคนร้ายที่ก่อเหตุคือคุณพ่อของเธอ มันถึงเป็นไปได้อะ ซึ่งใช่ครับทุกคนงงจริงๆว่าทำไม ทางตำรวจครับส่งทีมไปที่บ้านซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ ก็ไปเจอกับดีพักคุณพ่อของราฮิกา ทางตำรวจก็เข้าจับกุม deepak yadav วัย 49 ปีอย่างง่ายๆ ผู้เป็นพ่อของหญิงเก่งที่เราเล่ามา เขาเป็นอดีตข้าราชการที่ปัจจุบันก็เกษียณมาแล้ว ซึ่งจริงๆก็เรียกได้ว่าเกษียณก่อนกำหนดนะครับ แต่ ก็ยังมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างกับปล่อยบ้านเช่าขายทำสายอสังหาอยู่ด้วย ทางตำรวจเข้ามาจับกุมดีพัก แล้วก็ได้สอบถามทางดีพักถึงเหตุจูงใจ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ผมทนไม่ไหวแล้ว ทุกอย่างมันควรต้องจบลงตรงนี้ ผมไม่โอเคที่ลูกทำชีวิตได้ดีกว่าผม มาเลี้ยงดูทั้งๆที่มันควรจะต้องเป็นหน้าที่ผม ที่จะต้องเป็นคนดูแลครอบครัว ใครๆก็มาเยาะเย้ยผม ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วคำสารภาพ ที่พร้อมกับคำเฉลยถึงเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล มันมาจากการที่ตัวของดีพักเองรับไม่ได้ เมื่อวันหนึ่งราหิกาค่อยๆเติบโตแบบก้าวกระโดดแซงหน้าตัวเองไปเริ่มจากฝันผันตัวสู่การเป็นผู้นำผู้ดูแลครอบครัว ในสังคมของคุณพ่อเนี่ยต่างยินดีกับลูกสาวของเขานะครับแต่กลับกันก็มาพร้อมกับการแซวการนินทาการดูถูกพูดดูถูกตัวดีพักคุณพ่อเนี่ยไปพร้อมๆกันด้วย ดีพักก็เป็นคนหนึ่งที่มีความหัวโบราณแบบอินเดียคือก็ต้องบอกว่าอินเดียเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ยังมีปัญหาเรื่องความเท่าเทียมทางเพศสูงมากๆทัศนคติต่างๆในอินเดียเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นค่อนข้างแบบจะเบนไปทางผู้ชายเป็นใหญ่มากมากแบบ มากเลยก็ว่าได้นั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวดีพักมองนะครับว่าตัวเองที่เป็นผู้ชายเนี่ยเสียศักดิ์ศรีมากๆจากการที่ต้องมาถูกผู้หญิงเลี้ยงดูดูแลตัวเองเพื่อนๆก็แซวก็กดดันดูถูกดูแคลนตัวเขาเขากลายเป็นขี้ปากของสังคมว่ากระจอกต้องเกาะลูกสาวตัวเองกินอย่าว่าแต่สังคมเพื่อนๆเลยญาติๆเองก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีรายได้จากช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะแบบปล่อยบ้านเช่าหรือว่าอะไรพวกนี้คือรายได้เขาไม่ได้น้อยนะครับเดือนเดือนนึงก็เกือบ 200,000 บาทแต่พอแบบนั้นแล้วรอบๆข้างก็ยังพูดดูถูกแซวอย่างนั้นนะถึงแม้จะบอกว่าเฮ้ยก็แค่แซวกันเองความเชื่อที่ว่าชายเป็นใหญ่ต้องเป็นช้างเท้าหน้ามันยังเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ารับไม่ได้และเขาเสียศักดิ์ศรีกับเรื่องนี้ตอนแรกๆนะครับสิ่งที่ดีพักทำคือการพูดคุยใช่ครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ดีพักเนี่ยก็ทนกับเรื่องนี้มานานพอสมควรจนวันนึงเขาเลือกที่จะไปคุยกับลูกสาวของเขาอย่างราหิกาก็ไปคุยครับอยากให้ราหิกาเลิกเป็นโค้ชเทนนิสเลิกทำสถาบันเทนนิสซะเถอะพ่อดูแลได้ ซึ่งถ้ามันเป็นไปตามนั้นนะครับก็คงจะไม่มีใครมาดูถูกเขาแล้วล่ะว่าเกาะลูกสาวกินอีกต่อไปแต่ในมุมของคนคนหนึ่งที่สร้างทุกอย่างมาอย่างราหิกาเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันทำทุกอย่างมาด้วยตัวเอง ความภาคภูมิใจในฐานะของตัวเธอเองที่สร้างทุกอย่างมันขึ้นมาความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งความเป็นนักกีฬาที่ความฝันนั้นทิ้งไปแล้วแต่ว่าต้องมาทำความฝันนี้ใหม่ให้สำเร็จเธอทุ่มเททุกอย่างไปมากๆและเธออยากจะส่งต่อความรู้เทนนิสให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป เธอจึงไม่ยอมเลิกที่จะเป็นโค้ชตามที่พ่อขอและมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดครับ อาจจะดูเหมือนเป็นแค่เรื่องงานเทนนิสที่มีปัญหานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านงานสายอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยของตัวราหิกานะครับก็เป็นที่ไม่พอใจในวงขี้ปากของคุณพ่อเหมือนกัน สิทธิ์ของผู้หญิงคนหนึ่งบนโลกโซเชียลมีเดีย อาจจะเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ในบรรดาของกลุ่มคนอนุรักษ์นิยมที่มองว่าตัวเองคือเพศที่แข็งแรงต้องดูแล ราฮิกาครับทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียอย่างมีความสุข happy มีรายได้ไปกับมัน ถึงขนาดที่โดนทาบทามไปเป็นนางเอก MV เลย แต่คุณพ่อเองครับก็รับไม่ได้จนถึงขนาดที่ต้องไปสั่งให้เธอปิดโซเชียลมีเดียทะเลาะกันบ่อยขึ้นครับจนสุดท้ายครับ ตัวราฮิกาก็ ยอมปิดโซเชียลมีเดียจริงๆ แต่ไม่ว่ายังไงต่อให้ยอมปิดโซเชียลมีเดียก็จะไม่ยอมปิดสถาบันสอนเทนนิสเด็ดขาดจนสุดท้ายทุกอย่างมันก็มาจนถึงวันที่ดีพัก หมดความอดทนต่อความอับอายต่อสังคม ทำให้เขาเนี่ยวางแผนทุกอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะจบเรื่องราวเรื่องนี้ซะ วันนี้เขาได้ให้ลูกชายไปซื้อของที่นอกบ้าน หลังจากนั้นเขาก็เดินไปหาลูกสาวที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว ได้จ่อปืนไปที่เธอ เหนี่ยวไกลไป5 ครั้ง กระสุนพุ่งตรงเข้าร่างราฮิกา3 นัด น้ำแดงจากร่างของเธอกระจายเต็มพื้นที่และล้มลงต่อหน้าต่อตาพ่อผู้ให้บังเกิดเกล้า ผู้ถืออาวุธสังหาร และปิดชีวิตของเธอเอง นี่จึงกลายเป็นคดีสุดสลดที่เกิดขึ้นและเพราะว่านี่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ ตอนนี้จึงยังไม่ได้มีการตัดสินโทษอะไรนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางศาลจะตัดสินโทษอะไรยังไงสุดท้ายแล้วคุณพ่ออย่าง deepak yadav จะโดนข้อหาอะไรจะต้องรับโทษอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆครอบครัวนี้ได้สูญเสียลูกสาวผู้มากความสามารถคนหนึ่งอย่าง radhika yadav ไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่าปัญหานี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ต้นตอต้นเหตุของปัญหานี้ทั้งหมดมันอยู่ที่ใครกันแน่คุณพ่อพูดเป็นพ่อทรพีผู้ไม่รักลูกมากพอใจอันเปราะบางของคุณพ่อเข้าขั้นซึมเศร้าคิดมากหาทางแก้ไม่ถูกวิธีแทนที่จะโดนดูถูกมาแล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยฉันปกป้องครอบครัวได้แต่กลับเลือกวิธีบ้าๆอย่างการที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องจากโลกนี้ไปแม้จะเป็นลูกสาวของตัวเองก็ตามหรือมันเป็นที่สังคมห่วยๆที่จ้องแต่จะพูดแย่พูดแซวแล้วก็บอกแค่ว่าหยอก มันก็แค่การอำสนุกเล่นๆไม่ต้องคิดมาก แต่ก็ย้ำไม่หยุดว่าเกาะลูกกินเกาะลูกกิน ให้ผู้หญิงครองบ้านกระจอก มันเป็นปัญหาที่ลึกลงไปยิ่งกว่านั้นอย่างเช่นแบบการปลูกฝังทางความคิด ความเชื่อด้านทัศนคติอย่างเรื่องความเท่าเทียมทางเพศหรือพวกทัศนคติจากความเชื่อมันก่อให้เกิดปัญหามาหลายครั้งมากนะครับถ้ายังจำคดีนี้กันได้เป็นคดีใหญ่เหมือนกันอย่างคดีโกกาตาด็อกเตอร์ใน On Crime EP 62 ตอนนั้นเป็นคดีอีกหนึ่งคดีนะครับที่สะท้อนถึงความเลวร้ายของความเท่าเทียมทางเพศ ที่เอาจริงก็อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนไปฟังจริงๆนะครับหมอหญิงอินเดียที่พยายามมากๆในชีวิตตัวเองกลับถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม มันทำให้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับตั้งคำถามไว้เยอะเลยว่าคนที่ยึดติดเรื่องต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้มองถึงความเป็นมนุษย์ในตัวของคนคนอื่นเลยเหรอมันคือความไม่มั่นใจในตัวเองอย่างหนึ่งใช่ไหมทุกวันนี้ในสังคมที่เท่าเทียมกันแล้วคุณไม่เจ๋งพอที่จะโดดเด่นหรือมีอำนาจเท่าเดิมมีคำหนึ่งครับที่น่าจะคิดตามได้จากคดีของ radhika yadav เพื่อนของราฮิกาพูดได้น่าสนใจมากว่า ดีพักทนไม่ได้ที่โดนล้อเพราะว่าเธอแต่งหน้าเธอนุ่งสั้นและเป็นคนหาเลี้ยงพ่อของเธอเอง มีผู้หญิงตั้งกี่คนแล้วล่ะที่ต้องตายเพราะอีโก้อันเปราะบางของผู้ชาย ใช่ครับต่อให้ผมเป็นผู้ชายผมก็กล้าพูดว่า มันเป็นเรื่องจริงนะที่มันมีหลายๆคน ที่ต้องเสียชีวิตเพราะอีโก้ที่เปราะบางของเรา คนพวกนี้ และมันใช่จริงนะครับวันนี้เราควรต้องตั้งคำถามต้องเกิดคำถามกันแล้วล่ะและสร้างเส้นบรรทัดฐานใหม่ของสังคมได้แล้วความปกติจริงๆไม่ใช่เพื่อเอื้อให้คนบางกลุ่มความเท่าเทียมสำหรับทุกๆเพศหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของสังคมที่จะไม่ใช่การเอาสนุกแบบแต่ก่อน จะปากหมาจะแซวแบบไม่คิด ใส่ใครก็ได้ทำแบบนั้นมันไม่ควรแล้วจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ โดยที่ไม่ต้องห่วงความรู้สึกของคนที่ถูกพ่นน้ำลายใส่ที่เต็มไปด้วยเรื่องลบๆต่างๆถูกพ่นมาใส่เอาเป็นว่าใครคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมยังเชื่อนะว่าสังคมเราสามารถที่จะเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้จริงๆวันนี้มันฟอยและทีมงานของ Monday Mystery Club ขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังเรื่องไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย ที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ